โตแม่ ลุกเรียบร้อย โอ้ ดำปืดเลย แดงจนดำ ซีวายเด้เนาะ
ซีวาย
โอ้
เขาว่าซีวายละต้นเลย
ว่าซีวาย
หลอดมันซีวาย
แดงจนดำ ตาติงตัว <laughs> เป็นหน้าแพ้ๆ อยู่
ก็บีบนมดีแลนมันก้นเฮาเลยเด้
เออ
นั่นล่ะ ไปกินหั่น เคยกินอยู่หั่น ดมอยู่หั่น
โอ้ คือตัวละ
คือหีบสามเสีย หน้าเงื้องดีเนาะ
แม่นๆ หน้าเงื้องดีเลย งาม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  คือ
กินมาแล้วกิน กิน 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 กินมา
เอา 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 โอ้ อยากกินนม กินได้บ่บุ ครับผม หลังจากที่มื้อนั้นถ่ายคลิปไปเนาะ ว่ามันนมใหญ่ ว่ามันสิได้จั่งใด ออกแล้วครับ ออกลูกแล้ว นั่นครับผม ลูกซีวายครับ แต่ยังบ่รู้ครับ หัวแต่มาเบิ่งว่าหั่นเนี่ย ว่าเป็นตัวเถิกหรือตัวแม่ บ่ทันได้ลุกให้เบิ่งครับ ลูกซีวายครับผม แดงดีครับ อ่ะ ลุกเบิ่งแหน่สาว ลุก ลุก ลุกเร็ว จักตัวเถิกหรือตัวแม่ นี่ครับผู้แม่ นมใหญ่ครับ กำลังกินหญ้าครับ